สิบ มือถือรุ่นนั้นจะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้าง อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์ให้กับช่อง teekub กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย รุ่นนี้ แรม แปด รอม สองห้าหก เนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ต้องบอกเลยว่าด้านของดีไซน์ของรุ่นนี้เนี่ยสวยงามโดดเด่นไม่น้อยหน้าใครเลยจริงๆสำหรับเจ้า Oppo ตัวนี้นะสำหรับเจ้ารุ่นนี้ครับหน้าจอเนี่ยเป็นจอแบบแบนนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับชนิดหน้าจอเนี่ยเป็นแบบ AMOLED หนึ่งพัน ล้านสีกันด้วยโอ้โหบอกเลยว่า ไม่ธรรมดานะราคาแค่หมื่นแต่ว่าจอเนี่ยดีมากๆนะครับซึ่งจอเนี่ยก็เป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เหมือนกันนะครับบอกเลยว่าลื่นๆนะและที่สำคัญเลยนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Fingerprint ใต้หน้าจอด้วยนะครับบอกเลยว่าดีมากนอกจากนี้นะฮะ OPPO Reno สิบเอ็ด F ห้า จี เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับตัวของกันน้ำกันฝุ่นด้วยนะครับก็คือ ไอ พี หกสิบห้า ด้านของกล้องเองครับต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้กล้องเนี่ยสวยงามมากๆสำหรับคนที่อยากได้ความสวยความปังความจึ้งนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เลนส์หลักกล้องหลังเขาเนี่ยเป็นเลนส์หกสิบสี่ ล้านนะครับแล้วก็มีเลนส์ ultra wide มาให้ด้วยนะอยู่ที่ แปด ล้านนะครับส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านนั่นเองบอกเลยว่าในส่วนงานวิดีโอเนี่ยสามารถถ่ายแบบ โฟร์ เค ได้ทั้งหน้าและก็หลังเลย จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คืออยู่ตรงนี้แหละด้านกล้องเลยเพราะว่ากล้องมันสวยมากๆเพราะว่าเขามาพร้อมกับการแบบว่าถ่ายพอดทง portrait ได้สวยงามอะไรแบบนี้นะฮะในด้านของแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้แบตเตอรี่เนี่ยบอกเลยว่าอึดๆนะให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ ซี พี ยู ของเขาก็แรงเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะเป็นมือถือที่เน้นการใช้งานด้านกล้องนะรุ่นนี้เป็น Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับซึ่งบอกเลยว่าดีมากสำหรับรุ่นถัดมานะครับ POCO X หก Pro ห้า จี ครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ด้วยความที่เขาเป็นมือถือเน้นสเปคเน้นการเล่นเกมนะครับรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับเทคโนโลยีระบบระบายความร้อนนะฮะก็คือ Liquid Cool นะครับ สองจุดศูนย์ ก็คือบอกว่าอยู่ที่ ห้าพัน ตารางมิลลิเมตรนั่นเอง แล้วก็ ซี พี ยู ของเขาเนี่ยเป็นตัวแรงเลยนะครับก็คือ Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra และก็ในส่วนด้านหน้าจอครับรุ่นนี้มาพร้อมกับจอแบบดีงามพระรามแปดเลยนะครับเป็นจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Flow AMOLED นะครับ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุด ห้า เค นะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับค่าสีเนี่ยอยู่ที่ หกจุดแปด หมื่นพันล้านสีโอ้โห นอกจากจอสวยและขอบจอยังบางบางคุณผู้ชม ในด้านของสแกนลายนิ้วมือรุ่นนี้ก็มีมาให้นะครับที่ใต้หน้าจอด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่นะครับระบบเสียงเนี่ย Dolby Atmos เลยนะฮะว้าวจอดีลำโพงก็คู่ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆจึงในส่วนกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยรุ่นนี้ก็มีมาให้นะครับก็คือ ไอ พี ห้าสิบสี่ นั่นเองนะครับคุณผู้ชมในเรื่องของกล้องครับเลนส์หลักเนี่ยหกสิบสี่ ล้านนะครับมาพร้อมกับ โอ ไอ เอส แล้วก็ Ultra Wide เนี่ยอยู่ที่ แปด ล้าน บองบอกเลยว่าก็ถือว่าดีอยู่นะ ในส่วนแบตเตอรี่เองครับรุ่นนี้ก็ให้มาเยอะเลยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์นั่นเองครับคุณผู้ชม บอกเลยว่าด้าน ซี พี ยู ด้านหน้าจอเขาตึงมากนะ สายเกมเมอร์ในงบหมื่นหนึ่งเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับรุ่นถัดมาครับ vivo วี สามสิบ Series ครับ ตัวนี้ก็จะมีทั้งรุ่นธรรมดาที่ไม่ได้ร่วมกับ ZEISS แล้วก็จะเป็นรุ่นตัวโปรเองที่มีการร่วมมือกับทาง ZEISS นะครับ ต้องบอกเลยว่าสเปคเนี่ยคล้ายคลึงกันมากนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของราคาก่อน เจ้า วี สามสิบ นะครับ แรม สิบสอง สองห้าหก เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองครับ ส่วนรุ่น รอม ห้าหนึ่งสอง เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง ส่วนเจ้าตัวโปรครับมีให้หนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือ แรม สิบสอง รอม ห้าหนึ่งสอง ครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็ต่างจาก วี สามสิบ ธรรมดาเนี่ยมา สองพัน นะครับ มาดูกันเรื่องของสเปคกันหน่อย ด้านหน้าจอครับทั้งสองรุ่นเนี่ยเหมือนกันเลยเป็นจอแบบ AMOLED นะครับ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับ แล้วก็ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เค นะครับ เป็นจอแบบ หนึ่งพัน ล้านสีด้วยนะครับ มาพร้อมกับสแกนนิ้วใต้หน้าจอ ลำโพงเนี่ยเป็นลำโพงเดี่ยวทั้งสองรุ่นเลยนะครับ เพราะว่าด้วยความที่กล้องหน้าเขาจัดเต็มแบบบึ้มบ้ามสามเบ้ มันใหญ่มากนะครับ คุณผู้ชมมันเลยใส่แบบ ลำโพงคู่ไม่ได้นั่นเองก็แบบว่า <laughs> ก็ทำใจเอานะครับ และก็ทั้งสองรุ่นนะครับมาพร้อมกับกันน้ำกันฝุ่นเนี่ย ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ ถือว่าให้ชาร์จเร็วมาค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเจ้าตัว วี สามสิบ Series นะ ในด้านของระบบระบายความร้อนก็มีมาให้เหมือนกันทั้งคู่เลย อันนี้คืออึ้งมาก ด้วยความที่เป็นมือถือที่เน้นด้านกล้อง อันนี้ก็ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันว่าจะมีในส่วนของระบบระบายความร้อนมาให้นะ อยู่ที่ สามพันสอง ตารางมิลลิเมตรนั่นเองครับคุณผู้ชม มาในด้านของกล้องครับที่แตกต่างกันนะฮะ มาที่ตัว วี สามสิบ ก่อนเจ้าตัว วี สามสิบ นะครับ ได้กล้องหน้าอยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน เป็น auto focus ด้วย ว้าว บึ้มบ้ามสามเบ้งจริง เป็นมือถือกล้องหน้าที่โหดที่สุดแล้วนะฮะ แล้วก็กล้องหลังครับ เลนส์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะ มี โอ ไอ เอส มาให้นะครับ เลนส์ ultra wide ของเขาเนี่ยก็จัดเต็มนะ บึ้มบ้ามสามเบ้เลย อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนั่นเองนะครับ คุณผู้ชม แล้วก็ค่อนข้างกว้างนะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาเลยทีเดียวในส่วนของ วี สามสิบ Pro ครับ รุ่นนี้ก็จะแตกต่างกันนิดนึง เพราะว่ามันมีการร่วมมือกับทาง ZEISS โดยเลขสเปคเนี่ยก็เหมือนกันเลย คือกล้องหน้าเป็น ห้าสิบ ล้านนะครับ auto focus แต่ว่าก็จะเป็นเลนส์ที่มีการร่วมมือกับทาง ZEISS นะครับ ส่วนกล้องหลังครับ เลนส์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี โอ ไอ เอส แล้วก็กล้อง Ultra Wide ครับ อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเหมือนกันนะฮะ หนึ่งร้อยสิบเก้า องศาเหมือนกัน รุ่นนี้ครับ แรม แปด Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เนี่ย ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง โอ้ว้าว นะครับ ในด้านของสเปคครับ รุ่นนี้กล้องหลังเนี่ย เลนส์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ พร้อมกับ โอ ไอ เอส ในส่วนของเลนส์ Ultra Wide ครับ รุ่นนี้ให้เลนส์ Ultra Wide มาที่ สิบสอง ล้านนะครับ บอกเลยว่ากว้างมากๆ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศานะครับ บอกเลยว่า วายไปให้สุดเลยกว้างสุดในบรรดามือถือทุกวันนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ส่วนกล้องหน้ารุ่นนี้ก็จัดเต็มบึ้มบัมซัมเบ้อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านนั่นเอง ในด้านหน้าจอครับรุ่นนี้ก็ดีเหมือนกันเลยเป็น Super AMOLED นะครับอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนะฮะพร้อมกับอัตราค่า refresh rate ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นั่นเอง แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นของเขาเลยก็คือว่ามาพร้อมกับกันน้ำกันฝุ่นเนี่ย ไอ พี หกสิบเจ็ด นะฮะดำดิ่งลงน้ำได้ หนึ่ง เมตรนะครับนาน สามสิบ นาทีนะครับแล้วก็มี fingerprint ที่ใต้หน้าจอลำโพงเนี่ยก็เป็นลำโพงคู่ Dolby Atmos นั่นเอง แบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ย ยี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็ ซี พี ยู ของเขาเนี่ยเป็น Exynos หนึ่งสี่แปดศูนย์ นะครับและที่สำคัญเลยก็คือว่า อันนี้ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่แต่ว่าหน้าเว็บเนี่ยเขาเขียนไว้เลยนะครับก็คือ Vapor Chamber ขนาดใหญ่ขึ้น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ามีระบบระบายความร้อนลือ ก็คงจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า รุ่นถัดมาครับ Samsung Galaxy เอ สามสิบห้า ห้าจี ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเอง รุ่นนี้ก็เหมือน เอ ห้าห้า เลยนะครับ ก็คือว่าเขาชูว่าเขาถ่าย โฟร์ เค ได้ชัดถึง สี่ เท่านะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ในด้านของสเปคเอง รุ่นนี้กล้องหลังก็เป็นกล้องหลังแบบ ห้าสิบ ล้านเหมือนกันนะครับ พร้อมกับ โอ ไอ เอส ส่วนกล้อง Ultra Wide รุ่นนี้อยู่ที่ แปด ล้านนะครับ แล้วก็กล้องเนี่ยกว้างที่สุดแล้ว อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศานะครับ แบบเบิ่มๆนะฮะ วายให้สุดไปเลยทีเดียวนะครับ ส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้ให้มาที่ สิบสาม ล้านนะฮะ ถ่าย โฟร์ เค ได้ทั้งหน้าและก็หลังนั่นเอง ในส่วนของหน้าจอ รุ่นนี้ก็เป็น Super AMOLED นะครับ ขนาดอยู่ที่ หกจุดหก นิ้วนะครับ เป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกันนะครับ ในด้านของกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยรุ่นนี้ก็มีมาให้นะ เป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ ในส่วน fingerprint เนี่ยรุ่นนี้ก็มีมาให้นะครับ ที่ใต้หน้าจอและก็มาพร้อมกับลำโพงคู่แบบ Dolby Atmos ในส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มาเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเอง ในส่วน ซี พี ยู ครับรุ่นนี้เป็น Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ แล้วก็มี Vapor Chamber เหมือนกัน เหมือนรุ่นพี่เลย Xiaomi สิบสี่ Ultra ครับ โอ้โห บอกเลยว่ารุ่นนี้เพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อวาน ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ว้าว แพงมากนะ สุดจัดประหลัดบอกสำหรับคนที่อยากได้ความเป็นกล้องโทรได้อ่าโดยเลนส์หลักของเขาเนี่ยเป็นเลนส์ ห้าสิบ ล้านนะ เซ็นเซอร์แบบ หนึ่ง นิ้วนะครับ แล้วก็เลนส์ telephoto เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสอง เอ็กซ์ อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับ แล้วก็เลนส์ periscope เนี่ย ห้า เอ็กซ์ อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านเหมือนกันนะครับ แล้วก็กล้อง ultra wide อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศา ห้าสิบ ล้านเหมือนกัน โอ้โห บอกเลยว่ากล้องหลังมี สี่ ตัวเนี่ยก็ ห้าสิบ ล้านหมดเลยนะครับคุณผู้ชม ถือว่าบึ้มบั้มซัมเบ้ ในด้านของกล้องหน้าครับรุ่นนี้ก็ให้มาที่ สามสิบสอง ล้าน ต้องบอกเลยว่าด้านการถ่ายรูปเนี่ยรุ่นนี้คือแบบว่าพระเจ้า ในส่วนด้านหน้าจอครับรุ่นนี้เป็น ซี แปด AMOLED แอล ที พี โอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ความละเอียดเนี่ย ดับเบิลยู คิว เอช ดี Plus นะครับ มาพร้อมกับค่าสีอยู่ที่ หกจุดแปด หมื่นล้านสีนะครับ ความสว่างเนี่ยสูงสุดที่ สามพัน นิต โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเบ้าตาแตกได้เลยนะครับ บอกเลยว่าสว่างมาก ในส่วนมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยก็ให้มาเป็น ไอ พี หกสิบแปด นะครับ บอกได้ว่า จมน้ำได้เหมือนกันนะครับ ลึก หนึ่ง เมตร นาน สามสิบ นาที ในส่วน fingerprint เนี่ยก็ให้มานะครับที่ใต้หน้าจอเนาะ แล้วก็รุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่เหมือนกัน ในส่วน ซี พี ยู ครับ รุ่นนี้ก็ให้มาเป็น Snapdragon แปด Gen สาม นะครับ แล้วก็ระบบระบายความร้อนรุ่นนี้ก็มีมาให้นะครับ ซึ่งเป็นแบบตัวที่เขาเรียกว่า iLoop นั่นเองก็คือมันจะ เออเป็นเทคโนโลยีของเขานะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นั่นเอง รุ่นถัดมาครับ Redmi เอ สาม ครับ รุ่นนี้ราคาประหยัดหน่อย นะแรม สาม รอม หกสิบสี่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แรม สี่ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่นนี้ต้องบอกว่าโดดเด่นในเรื่องของการดีไซน์มาก เหมือน สิบสี่ Ultra เลยนะครับ ดีไซน์แบบว่าได้แรงบันดาลใจมากๆ รุ่นนี้ครับ จอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี หกจุดเจ็ดหนึ่ง นิ้วนะ ใหญ่มากนะครับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ลื่นๆ ในส่วน ซี พี ยู เนี่ยเป็น Helio จี สามสิบหก นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ครับ กล้องหลังเนี่ย แปด ล้านนะฮะ แล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ ห้า ล้าน แล้วก็รุ่นนี้มี fingerprint มาให้นะครับ ที่ด้านข้างตัวเครื่องนั่นเอง แบตเตอรี่เนี่ยก็ใหญ่เลยอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ สิบ วัตต์นั่นเอง ในส่วนพอร์ตชาร์จเนี่ยรุ่นนี้ก็ดีเลย เพราะว่าเป็นแบบ Type C ด้วยนะครับ อย่างดีนะฮะ ใน rate ราคา สามพัน บาท ถือว่าสเปคดุดันมากๆ Realme สิบสอง Plus ห้า จี ครับ รุ่นนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้มาแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ RAM สิบสอง ROM สองห้าหก ครับ ในสอง ซี พี ยู เนี่ยเป็น Dimensity เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ สำหรับเจ้ารุ่นนี้ก็มาพร้อมกับระบบ Vapor Chamber ด้วยนะครับ อยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางมิลลิเมตรนะครับ คุณผู้ชมนะ ถือว่าดีเลย ในส่วนด้านหน้าจอครับ เป็น AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะฮะ อัตราค่า refresh rate เนี่ยก็เป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็ความสว่างเนี่ยถือว่าสูงเลยอยู่ที่ สองพัน nit นะครับ ก็ถือว่าดีนะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ และรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับ fingerprint ใต้หน้าจอด้วยนะครับ แล้วก็ลำโพงเนี่ยก็เป็นลำโพงแบบลำโพงคู่ด้วยนะครับ ในส่วนมาตรฐานกันน้ำกันฝนนี่ก็ให้มาเป็น ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับ ในส่วนกล้องหลังรุ่นนี้กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านนะครับ มี โอ ไอ เอส นะครับ Ultra Wide แปด ล้าน ส่วนกล้องหน้าเนี่ยอยู่ที่ สิบหก ล้านนั่นเอง แบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ด วัตต์นั่นเอง Vivo Y หนึ่งร้อย ห้า จี ครับ รุ่นนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผ่านกสทช.บ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าจะเปิดตัววันไหนเนี่ยก็ต้องรอไปติดตามนะ เพราะว่าก็ยังไม่มีข้อมูลเลยนะครับ แต่ว่าด้านของสเปคเนี่ยมีมาแล้วนะฮะ รุ่นนี้ครับให้แรมมาแปดนะครับ แล้วก็ Storage เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองห้าหก นะครับ ในส่วนของราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย หรือไม่ก็ เก้าพัน นะครับ ไม่น่าเกินหมื่นนะครับ ถ้าอ้างอิงจากรุ่นที่แล้วด้วยนะครับในส่วนของ ซี พี ยู เองครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Snapdragon สี่ Gen สอง นะครับ แล้วก็รองรับ ห้า จี ด้วย ในส่วนด้านหน้าจอครับ มาพร้อมกับจอแบบ AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับอัตราค่า refresh rate เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งพัน ล้านสีนะครับคุณผู้ชมลื่นๆ แล้วก็จอเนี่ยสวยมากๆนะครับมาพร้อมกับกันน้ำกันฝุ่นเนี่ย ไอ พี ห้าสิบสี่ เหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวนี้มีในส่วนสีพิเศษด้วยก็คือสีที่เป็นสีม่วง เป็นตัวของฝาคล้ายๆหนังนะวัสดุแบบคล้ายๆหนังหนังอีโคอะไรประมาณนั้นนะครับในส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็รองรับชาร์จเร็วอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ในส่วนของกล้องครับก็จัดเต็มเหมือนกันกล้องหลัง ห้าสิบ ล้านนะครับ ultra wide แปด ล้าน กล้องหน้าอยู่ที่ แปด ล้านเหมือนกันครับผมน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้ก็รอติดตามกันนะฮะรุ่นสุดท้ายครับกับ Nothing Phone สอง เอ ต้องเรียกได้ว่าเป็นมือถืออินดี้อินดี้นะครับแต่ว่าดีไซน์เนี่ยโคตรดีเลยนะครับเพราะว่ามีไฟข้างหลังด้วยนะสวยงามนะในส่วนราคาครับ แรม แปด Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับส่วน แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับถือว่าถูกมากๆนะสำหรับด้านของสเปคครับรุ่นนี้จอเนี่ยเป็น AMOLED หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับเป็นแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ หนึ่งพัน ล้านสีเหมือนกันนะครับแล้วก็มาพร้อมกับ fingerprint ใต้หน้าจอลำโพงเนี่ยก็ให้มาเป็นลำโพงคู่นะครับแล้วก็กันน้ำกันฝุ่นเนี่ย ไอ พี ห้าสิบสี่ นะครับแล้วก็มาพร้อมกับไฟด้านหลังนะเป็น แอล อี ดี แจ้งเตือนสถานะต่างๆมากมายนะครับแล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ชาร์จเร็วเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์ครับในส่วนกล้องครับรุ่นนี้กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านมี โอ ไอ เอส นะครับกล้อง Ultra Wide ฮะ ห้าสิบ ล้านเหมือนกันนะถือว่าเลขสเปคดีนะครับกล้องหน้าเนี่ย สามสิบสอง ล้านครับแล้วก็ ซี พี ยู ตัวแรงเลยเหมือนกันก็คือ Dimensity เจ็ดพันสองร้อย Pro มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนนะครับอยู่ที่ สามพันสองร้อย ตารางมิลลิเมตรนั่นเอง ถ้าชอบรุ่นไหนนะครับก็ไปตำไปสอยกันได้ในลิงก์ที่ผมให้ไว้เลยนะครับ